ฮัลโหลนายกไม่ไหวแล้วชุมชนสิริมงคลไฟไหม้ลุกลามใหญ่แล้ว
โครงการอบรมเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัย ฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมางานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองสามพรานได้มีการจัดทำโครงการดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการรับความเสี่ยงเรื่องของอัคคีภัยต่างๆ อีกทั้งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนื่องจากปัจจุบันนะคะ ข่าวต่างๆที่เราเห็นกันเกือบทุกวันเรื่องของไฟไหม้จะค่อนข้างรุนแรงและเป็นสาเหตุอาจทำให้เสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เทศบาลเมืองสามพรานจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการป้องกันและระงับอัคคีภัยค่ะ จึงได้มีการเชิญตัวแทนของทั้ง สิบห้า ชุมชนของเราได้มาอบรมในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ เรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรียนรู้การใช้ถังแก๊ส ถังดับเพลิง อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
ถ้ามันเสื่อมสภาพมันจะมีรอยแตกรอยฉีกรอยขาดนั่นเอง หัวตัวเนี้ยมีอายุการใช้งานห้าปีถามว่าใช้ได้เกินห้าปีไหม ใช้ได้เกินห้าปีอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ตรวจสอบทุกครั้งนะครับ
หากเกิดเพลิงไหม้ก็ได้ทดลองใช้ถังดับเพลิงด้วยค่ะ แต่ในขณะฝึกซ้อมหรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆ จะมีทีมครูฝึกคอยประกบใกล้ชิดตลอดเวลาค่ะ ปลอดภัยแน่นอน
สำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในชุมชนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หนูก็ได้ลงพื้นที่ค่ะมาอยู่ที่ชุมชนสิริมงคลนะคะ เพื่อที่จะฝึกซ้อมค่ะ จากที่เราได้เรียนในภาคทฤษฎีไปเมื่อตอนเช้านะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว
อันนี้ผมจะเริ่มแผนแล้วเริ่มจริงเลยนะครับเริ่มจำลองสถานการณ์จริงเลย
ให้ฉัน
อ่า
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี
โอ้นายกไม่ไหวแล้วชุมชนสิริมงคลไฟไหม้ลุกลามใหญ่แล้ว
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี
ดับเพลิงสามพรานใช่ไหมคะ
อ้าวยืน
รีบมาดับเพลิงด่วนเลยค่ะชมรมสิริมงคลหลังหลังโรงงานมาลีค่ะ
ท่านนายก ไฟไหม้ลามชุมชนหมดแล้วเรียกดับเพลิงด่วน
เพลิงไหม้ครับเจ้าหน้าที่ส่งรถน้ำหนึ่งคันพร้อมเจ้าหน้าที่ห้าคนขณะนี้ระหว่างอยู่อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
ทราบครับ สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุม
การฝึกซ้อมอย่างเงี้ยถ้าเรา ได้เคยได้เคยทำอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะทำให้พวกเราเนี่ยครับไม่ตื่นตระหนกตกใจขอบพระคุณทุกท่านนะครับอาจจะร้อนไปหน่อยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านที่สละเวลามาเรียนรู้กับพวกเราค่ะ ขอบพระคุณงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้น ขอบพระคุณท่านนายกที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการค่ะ และไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทีมครูฝึกทีมวิทยากร ที่มาให้ความรู้และดูแลพวกเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโครงการหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆ